สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์องค์ลุงพุฒนะครับ แต่ว่าเป็นพระเก๊นะครับ นี่ครับพิมพ์องค์ลุงพุฒท่านสังเกต จุดเอกลักษณ์เด่น เป็นพิมพ์ที่มีพระเกศทะลุซุ้มนะครับ ตรงร่องกลางหน้าอกเนี่ยเป็นร่องนะครับ สังเกตครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สังเกตนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้ว สังเกตจะโยมาทางซ้าย โยมาทางซ้าย แล้วก็หักมุมแล้วก็ตรงไปนิดนึงแล้วโค้งวนลงนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตผ้าชายเส้นชายจีวรนะครับท่านสังเกตตรงนี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ลักษณะพิมพ์ใหญ่นะครับ ทีนี้องค์นี้เป็นพระเก๊นะครับ ผมจะพาท่านมาชมว่าเก๊ยังไงแล้วนะครับ เวลาท่านไปเจอท่านจะได้ดูออกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมมวลสารพิมพ์ทรงต่างๆ เนื้อหาภายใน เดี๋ยวผมจะขยายพาท่านผู้ชมไปชมกันครับ มาดูมวลสารกันนะครับ ท่านสังเกตนะครับ มวลสารพระเก๊นะครับ เม็ดเทากวดขาวนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงต่างๆ ท่านสังเกตนะครับ จะเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าของแท้ท่านสังเกตนะครับ แล้วก็จะใหม่สดนะครับ ท่านสังเกต นี่ลักษณะผ้าเก๊นะครับ ใหม่สดนะครับ ถ้ากวดเทานะครับ กวดเทาผ้าแท้จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดเทาเหมือนคล้ายกับหยกครับ จะไปทางหยกนะครับ ท่านสังเกตถ้าของแท้ อันนี้ของเก๊นะครับ เขาพยายามทำเลียนแบบท่านสังเกตนะครับ ถ้าท่านไปเจอนะครับ กวดค่อนข้างก้อนใหญ่นะครับ เม็ดจะใหญ่กว่าปกตินะครับ ท่านสังเกตนะครับ การเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นคมจะเป็นมากกว่านะครับ ของแท้จะไม่ค่อยเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นคมนะครับ ทีนี้ท่านมาดูผิวพระความเหี่ยวหดยุบย่นแยกย่อนะครับ ท่านสังเกต เห็นไหมครับ เขาพยายาม องค์นี้พยายามทำให้แห้งโดยวิธีการตากนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ พระองค์นี้ ก็แห้งอยู่นะครับ แห้งแต่ไม่ได้ยังสดอยู่ท่านสังเกตครับ ผิวพระยังตึงอยู่ท่านสังเกตนะครับเรียบตึงอยู่ ครับ พอเวลาเขาไปผึ่งแดดคงแห้งเขาก็ไปลำแขนหรือเส้นซุ้มเนี่ยก็พยายามจะม้วนมุดอยู่ครับ ก็เกือบจะเหมือนเกือบจะได้นะครับท่านสังเกต ผิวพระจะสดนะครับท่านสังเกต สด มีข้อสังเกตท่านสังเกตนะครับเรียบสดนะครับเนื้อพระ ไม่ย่นนะครับท่านสังเกต ทีนี้ล่องรอยนะครับ ล่องรอยลาลักนะครับท่านสังเกตนะครับ ของเกนี่เขาจะย้อมสีท่านสังเกตนะครับ ย้อมสีออกดำๆตามร่องแตกลายงาพวกนี้ จะไม่เป็นลายดำธรรมชาตินะครับ นะครับ จะสดเห็นไหมครับ จะไม่ใช่ลาดำแบบธรรมชาติท่านสังเกตนะครับ นี่ลักษณะข้อแตกต่างระหว่างพระเกกับพระแท้นะครับ ครับ ท่านสังเกตนะครับท่านลองไปดู คลิปนี้แล้วท่านไปดูคลิปองค์ ลุงพุฒใหญ่คลิปที่6นะครับเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ องค์นี้ถ้าท่านดูไม่มีความชำนาญ ท่านจะตีเป็นพระแท้นะครับ องค์นี้ท่านสังเกตทีนี้คราบน้ำมันตั้งอิ้วท่านสังเกตนะครับ เขาพยายาม ใช้ชโลมด้านหน้าท่านสังเกตนะครับ ครับ ชโลมบริเวณหน้าใบหน้าพระ หน้าองค์หน้าอกพระเสร็จแล้วก็ เส้นซุ้มครอบแก้วท่านสังเกตนะครับ เพื่อให้มันโดดเด่น เพื่อให้เหมือนมันซึมออกมาแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการทาท่านสังเกตนะครับ มีน้ำมันตั้งอิ้วเหมือนกันแต่ความเก่าไม่ได้ท่านสังเกตนะครับ ผิวพระจะเรียบ วาว ไม่ใช่ย่นนะครับไม่ใช่ย่นวาวนะครับไม่เหมือนกันนะครับท่านสังเกต มีข้อแตกต่างท่านสังเกต ครับ ไปดูด้านหลังกันครับ ทีนี้มาชมด้านหลังกันครับเห็นไหมครับพระเก๊ เม็ดขาวขวดเทาอะไรต่างๆค่อนข้างจะขุ่นขาว ไม่ไปทางหยกนะครับแต่ของแท้นี่จะขาวไปทางหยกนะครับขวดขาว ความแตกต่างกันนะครับ เม็ดจะเม็ดเล็กกว่าเห็นไหมครับ ด้านหลัง เรียบแต่ไม่ย่นเหี่ยวไม่ได้ท่านสังเกตนะครับเนื้อพระยังสดยังตึงท่านสังเกตนะครับ นี่ข้อแตกต่าง รูพุน ต่างๆหนอนด้นปูไต่ต่างๆไม่มีแต่ท่านสังเกตนะครับ นี่ข้อแตกต่างเวลาท่านไปเจอนะครับ นี่ครับ ดูไว้นะครับ เวลาท่านไปเจอ บางครั้งคิดว่าเป็นพระแท้องค์ลุงพุฒ องค์ดัง ไม่ใช่จะหากันง่ายๆครับ ดูไว้เป็นองค์คู่ครับ สำหรับพระเกองค์นี้นะครับ ครับ ดูไว้ ต่อไปไปดูด้านข้างกันครับ ไปชมด้านข้างครับ ครับท่านสังเกตนะครับ มวลสารเห็นไหมครับจะสด ร่องรอยการ แยก ของร่อง ด้านข้างเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์ไม่มีเลยท่านสังเกตครับ ร่องข้างในยังสดอยู่ ร่องภายในยังสด เนื้อยังสด ท่านสังเกตนะครับ นี่ลักษณะ พระเก๊เลียนแบบนะครับ เห็นไหมครับกวดเทากวดขาว ไม่ได้ครับ ค่อนข้างเม็ดโตของเก๊นี่จะเม็ดโตกว่าของแท้นะครับ ของแท้นี่ออกเม็ดเล็กๆนะครับ ขวดเทานี่คล้ายกับหยกเลยนะครับขวดเทาของแท้นะครับ นี่ของเก๊ท่านดูไว้ข้อแตกต่างนะครับ ครับ ต่อไปไปดูอีกข้างหนึ่งครับ มาดูข้างอีกด้านหนึ่งครับท่านสังเกตนะครับ รอยตัด เขาจะตัดตรงลงไปนะครับ พวกนี้เขาทำ ไม่ได้ตัดปาดเอียงเหมือนของแท้นะครับท่านสังเกตนะครับ เม็ดกรวดต่างๆค่อนข้างเม็ดใหญ่นะครับ เป็นกรวดใหม่นะครับ สดใหม่ ดูง่ายครับ ร่องรอยการ เหี่ยวแยกย่นย่อบริเวณขอบข้างท่านสังเกตคราบแคลไซต์ พระขนาด100 กว่าปีไม่มีเห็นท่านสังเกตนะครับไม่มีเลย ครับพบแต่การย้อมสีออกดำเล็กน้อยตามร่องท่านเห็นไหมครับ ย้อมดำ พระเกเป็นอย่างนี้ครับ ดูไว้เป็นองค์ครูนะครับ ครับ ทีนี้เราไปดู การดูดติดแม่เหล็กครับ ทีนี้การเรามาชมการ ทดสอบการดูด ติดของแม่เหล็กดูนะครับว่าติดหรือไม่ครับ ของเก๊ก็ทำเลียนแบบปัจจุบันนี้ก็ทำดูดติดได้แล้วนะครับ บางครั้งบางท่านเนี่ย จะคิดว่าการใช้แม่เหล็กดูดติด เป็นเกณฑ์ในการตัดสินเป็นพระแท้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างองค์นี้ก็ทำเลียนแบบได้ ค่อนข้าง 100% นะครับในการดูดติดแม่เหล็กติดเบาๆเหมือนกันครับ นี่ผมจะทดสอบให้ท่านดูนะครับดูนะครับองค์นี้นะครับพระเก๊นะครับ นะเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับก็ดูดติดแม่เหล็กเหมือนกัน ทีนี้ บางท่าน อาจจะคิดว่าการใช้แม่เหล็กดูดติดเป็น เครื่องตัดสินว่าพระแท้ ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าพิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารความเก่าธรรมชาติเหี่ยวแห้ง ยุบย่นย่อต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้แม่เหล็กตรวจสอบว่าดูดติดนี่ครับ ท่านต้องดูความเก่าธรรมชาติมาอันดับหนึ่งซะก่อนนะครับต้องเข้าเกณฑ์นะครับ พระต้องเก่าอายุได้นะครับ ถึงจะใช้แม่เหล็ก มาทำการตรวจสอบแล้วดูดติดเบาๆนะครับอันนี้ติดเบาๆเหมือนกันครับ นี่ครับนอนลงเวลานอนลงอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาติดเบาๆไม่ลากนะครับไม่ดูดติดแรงนะครับเห็นไหม ทดสอบไม่ได้แต่เขาทำได้ แนบเนียนมากครับเขาเก๊ได้แนบเนียนมากครับอย่างองค์นี้ เป็นองค์ครูอย่างดี เวลาท่านไปเจอนะครับ ท่านไม่ใช่ว่าท่านไปเจอแล้วใช้แม่เหล็กดูดติดแล้วจะเป็นผ้าแท้ไม่ใช่นะครับ นี่ท่านเห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแอดชินบัญชรนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผม ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังองค์ลุงพุฒใหญ่ นะครับองค์ลุงพุฒแต่เป็นพระเก๊ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ศึกษานะครับ สำหรับเก๊ยังไงครับไม่ว่าเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงต่างๆนะครับ ความสด ของพระความใหม่ของพระนะครับท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ล่าสุด ที่ บางท่านนิยม ใช้แม่เหล็กดูดติดเป็นเครื่องตัดสินว่าพระแท้นะครับ ความจริง ไม่ใช่เสมอไปนะครับ ท่านต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ เช่น เนื้อหามวลสารต่างๆต้องได้นะครับ ความเก่าความเหี่ยวแห้ง หด ยุบย่นแยกย่อต่างๆ ต้องได้นะครับ คราบแคลไซต์เกิดจากกาลเวลานะครับ ต้องได้นะครับ พวกนี้นะครับ คราบแคลไซต์ครับ ส่วนแม่เหล็กนะครับปัจจุบันเนี่ย นะครับ เขาใช้แม่เหล็ก นิยมใช้แม่เหล็กทดสอบกัน แต่องค์นี้ท่านสังเกตไหมครับผมใช้แม่เหล็กทดสอบให้ท่านชมดู ปรากฏว่าติดเหมือนกันติดเบาๆเขาทำได้เรียนแบบได้ ใช้แม่เหล็กได้ 100% นะครับ ครับบางท่านดูพระ องค์ประกอบไม่ครบ จะใช้ว่าจะตัดสินว่าเป็นพระแท้ไม่ใช่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นองค์ครูอย่างดีนะครับสำหรับท่าน ที่ชอบพระสมเด็จหรือศึกษา เพื่อการสะสมนะครับ เพื่อเป็นองค์ครูในการนำไปใช้ในการ เช่าหานะครับหรือเก็บสะสมนะครับ สำหรับ พระ จะใช้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ผมเรียนว่า ย้ำนะครับ ท่านต้องดู องค์ประกอบให้ครบทุกด้านนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ท่านต้องดูความเก่าเป็นธรรมชาติให้ได้นะครับ องค์ประกอบความเก่าธรรมชาติประกอบด้วยอะไรนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง มวลสารความเหี่ยวต่างๆนะครับ ขาบแคนไซต์เนี่ยนะครับ ท่านต้อง ดูให้ได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 18 นะครับ ที่ห่างหายไปนานนะครับ ส่วน การใช้แม่เหล็กทดสอบดูดติด ท่านลอง กลับไปดู ย้อนดูคลิปที่ 6 นะครับ องค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ ว่าดูดติดเหมือนกัน แต่ต่างกันยังไงนะครับ จะได้เกิดข้อเปรียบเทียบ ด้านมวลสารต่างๆ ความเก่าต่างๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ